สวัสดีค่ะพบกับรายการเมาส์ข่าวดังค่ะวันนี้ประเด็นแรกของเรานะคะสำหรับสาวใหม่ดาวิกาค่ะที่ก่อนหน้านี้คือหลายคนบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยผอมมากเพราะว่า
สวัสดีค่ะ ใช่จนเกิดเป็นกระแสดราม่าเลย
ถูกต้องเพราะก่อนหน้านี้คือที่ผอมเพราะว่ารับบทบาทเป็น
ใช่
ตุ้มในซีรีส์อ่าก็คือแบบ
ถูกต้อง อ่ะเขาเรียกว่าทุ่มเทให้กับ
ค่ะ
บทละครตัวนี้มากๆ คือน้องตุ้มอืม
ถูกต้องแล้วก็ถึงขั้นแบบ toxic มากๆจนถึงขั้นแบบถ่ายจบแล้วต้องพบจิตแพทย์กันเลยทีเดียวค่ะอาจจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปฟังสาวใหม่กันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ ถูก
ค่ะทุ่มเทมากๆโหว่าทุ่มเททั้งร่างกายแล้วก็จิตใจกันเรื่องนี้ที่สุดแล้วในชีวิตเลยค่ะพี่ต้อมมั้งคะ <laughs> พี่ต้อมไม่ได้สั่งค่ะแต่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำเรื่องนี้ให้ดีเพราะเรามีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้กำกับที่เราเรารู้สึกว่าเรามีความแบบอยากทำงานด้วยมากๆจริงๆค่ะแล้วก็โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์
เอาพี่ต้อมคนเดียวเลยเอาพี่ต้อมคนเดียวเลยเหรอ
Netflix โปรเจกต์แรกของใหม่ด้วยค่ะก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่เพราะเป็นอะไรที่แบบอยากก้าวผ่านความที่ทุกคนคิดว่าเราเป็นดาราอะไรเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ
เพราะคำว่า
จะมีช่วงนึงที่โดนด่า
เออ
ว่าหน้าเปลี่ยนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติอะค่ะถ้าเราแบบปล่อยวางทุกอย่างไม่ดูแลตัวเองเราก็แบบเหมือนเราโทรมมันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ
อย่างโจทย์เรื่องการลดน้ำหนักก็ทำให้น้องใหม่เจออะไรเยอะเหมือนกัน
เยอะมาก
เออ
แล้วใหม่ก็แบบคอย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 บอกทุกคนว่าพองานค่ะใหม่แอบกระซิบหลายรอบแล้วแต่เหมือนแบบเหมือนมันมันไม่ค่อยเหมือนคนไม่ได้รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะคิดว่าเป็นโรคแน่เลยคลั่งแน่เลยไม่ไม่ได้เป็นค่ะ
เออ
เออตอน
แบบ แต่ว่าคือที่จริงมันเป็นเพราะว่าทำเรื่องนี้แหละค่ะแต่ใหม่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันผอมนะทุกคนมันเหมือนแบบพอมันเริ่มอินกับบทแล้วก็เกิดจากความที่เราอินกับมันมากๆมันค่อยๆกลายเป็นตัวละครนั้นไปเรื่อยๆแล้วก็อินกับสถานการณ์ไปเรื่อยๆมาอยู่กับตุ้มสามเดือนค่ะ
ไม่ไม่อยู่กับตุ้มมานานเท่าไหร่ สามเดือนโอ้สามเดือนที่
แต่ถือว่าเร็วมากๆกับการแบบทำทุกอ่ย่างให้เป็นตุ้มให้ได้
ใช ใช่ใหม่เป็นสามเดือนแต่สามเดือนอาทิตย์ละหลายวันเลยค่ะเพราะมันไม่ใช่เหมือนละครไม่ใช่คิวละครเป็นคิวซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็จะถ่ายกับเขาเยอะอยู่กับเขาเยอะแล้วก็ค่อนข้างเวลาถ่ายทำก็คือไม่เหมือนถ่ายละครเลยมันก็จะแบบเหมือนเราได้ค้นหาตัวตนแล้วก็เป็นเขาไปเรื่อยๆกับสถานการณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยอินมากเลยอะ
เออ ตุ้มให้ ตุ้มให้คำตอบอะไรกับใหม่บ้างในการในการรับโปรเจกต์นี้
การเป็นตุ้มถือว่าเป็นอะไรที่ทำให้ใหม่รู้จักตัวเองมากๆเลยและใหม่เชื่อว่าทุกคนมีตุ้มอยู่ในตัวแต่แค่ว่าทุกคนอาจจะยังไม่รู้จักมันและการเป็นตุ้มก็มีข้อดีค่ะอย่างเช่นคำว่าช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากๆเลยค่ะมันเหมือนแบบคือบางทีการที่เราเป็นดาราเป็นคนของประชาชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งแต่ใหม่ใหม่เห็นด้วยนะคะก็คือใหม่โตมากับการที่เราจะต้องเหมือนมีคำว่าเราจะต้องเป็นตัวอย่างของสังคมเราจะต้องแคร์ทุกๆคนแคร์ให้มากบางทีเราลืมแคร์ตัวเอง
อืม
แล้วพอเรารู้จักตุ้มเราก็จะมันก็เหมือนได้พักไปสักช่วงนึงที่เรารู้สึกว่าเราหันกลับมาแล้วไม่ต้องสนใจเรื่องอะไรเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ต้อง ไม่ต้องคิดอะไรเลย เหมือนไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นดาวิกาอาร์ตดารา ก็ได้มาเป็นตุ้มที่เป็นคนธรรมดาที่เจอแต่เรื่องสวยๆ <laughs> คนนึง แล้วก็แบบเออเจอกล่องหน้าห้องกล่องเงินล้าน แล้วก็ดิวกับสถานการณ์ไปทุกๆวันอะไรเงี้ย มันก็ก็สนุกดีอะค่ะมัน
แต่ก็บอกว่าจะไม่กลับไปผอมแบบนั้นอีกแล้ว ถ้าไม่ใช่การแสดง
<laughs> ไม่เอาค่ะ คือใหม่ไม่ใหม่ตัวใหม่เองใหม่ไม่ได้อยากให้ใครไปถึงขั้นนั้น และใหม่เองก็ตกใจเหมือนกันที่มันไปถึงขั้นนั้น
อืม
ไม่ได้ชอบค่ะ แต่ว่ามันเป็นไปโดยธรรมชาติ
อืม
แต่จบ
อืม
แบบ
โปรเจกต์ก็ได้เพิ่มน้ำหนักขึ้นมาแล้ว
จบโปรเจกต์ใหม่ก็สิ่งแรกหนึ่งมันไม่ใช่เพราะว่าเราจะกินกินอย่างเดียวแล้วค่ะ
อืม
มันคือมันต้องไปรักษาที่ไม่
ใจ
มันรักษาที่ใจอ่ะ มันต้อง
อืม
ไปเข้าจิตแพทย์ใช่ไหมคะ ปรึกษาผู้รู้ทำให้เรากลับมารักตัวเอง
อืมอืม
พอเราเริ่มรักตัวเอง เราเริ่มแคร์คนอื่น เราเริ่มส่งความรักให้คนอื่นเป็น เราก็จะเริ่มมีความสุขในทุกๆวัน เห็นอาหารก็รู้สึกอยากจะกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราแบบอยู่ๆ cut ปุ๊บ ปิดกล้องแล้วนะ อ้วนเดี๋ยวนี้เดินเข้าร้านซื้อเบอร์เกอร์ยัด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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
ก็ก็เป็นอะไรที่ได้แต่ว่าใจมันไม่ได้ค่ะใจมันไม่ให้ใจมันยังไม่พร้อมอะไรเงี้ยมันก็
อืม
กับความที่
ด้านสาวใหม่ก็บอกว่ามัน toxic มากๆ ตอนนั้นที่เป็นตุ้มก็คือแบบพอถ่ายเสร็จก็คืออย่างที่บอกไปพบจิตแพทย์เลยนะคะซึ่งสาวใหม่บอกว่าจริงๆตัวละครเรื่องนี้คือแบบตั้งใจมากๆ
ใช่ ถูกต้อง
ก็อยากให้ติดตามค่ะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
ที่หลายคนบอกว่าก่อนหน้านี้คือผอมไปสาวใหม่บอกว่า คือไม่กลับไปผอมแบบนั้นแล้ว
ใช่แล้วคือไม่ได้ตั้งใจผอมด้วยเพียงแต่ว่า
ต้องสวมบทบาท
ตอนน้อง ถูกต้องแล้วน้องตุ้มเนี่ยคือมันแบบว่ามันกินจิตใจลงไปแล้วอืม
อ่าให้สมจริง ใช่ค่ะอ่ะ ก็ตอนนี้ก็คือจะกลับมาเป็นสาวใหม่คนเดิมแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
สบายใจได้ค่ะ
อ่ะมันยังอยู่กันที่สาวใหม่ดาวิกานะคะที่ก่อนหน้านี้ทางด้านมาร์คต้วนเนี่ยก็ได้ปล่อย เอ็ม วี เพลงใหม่ออกมาล่าสุดเลยทีเดียวค่ะทางด้านสาวใหม่เองเนี่ยก็บอกว่าคือติดต่อไปให้มาร์คต้วนเนี่ยมาเป็นพระเอก
ค่ะ
เอ็ม วี ให้ตัวเองแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าก็คือมาร์คต้วนชวนสาวใหม่เป็นนางเอก เอ็มวี
ค่ะ
นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าน่ารักมากๆจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
พูดถึงเพลงซิงเกิลละกันที่แบบว่าเออตอนนี้ก็คือมาสองเพลงเพลงเราแล้วก็เพลงมีของมาร์คต้วนด้วยที่ไปร่วมกับ
ตัว
ของมาร์คใช่ใช่
เขา
อ่ะของพูดถึงมาร์ก
ใช่
พูดถึงมาร์คหน่อย
หน่อย
ได้ค่ะ
มันเป็นไปมาเจอ
ยังไง
เออได้ยังไงโคจรยังไง
กันได้ยังไงเออ
ติดต่อมาร์คให้มาเล่นค่ะ
อ๋อ
แต่ผลสรุปก็คือกลายไปเล่นให้มาร์ค
อ๋อตอนแรกเราจะเอาเขามาเล่น
อ๋อเราอยากจะให้มาร์คมาเล่นให้เรา
ตอนแรกอะเหรอ
ตอนแรกค่ะตอนแรกแบบรู้สึกว่า
เออ
อยากให้มาร์คมาเป็นพระเอกให้เราจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยแต่
แรงบันดาลใจมันยังไงน้องใหม่ทำไมตอนนั้นเรา
ตอนแรกถึง
ถึง
ต้องเป็น
จะไปเอาเขามา
ไปต้องเป็นมาร์คต้วนอะไรอย่างเงี้ย
นี้โอ้
ก็แต่มันไม่ได้แล้วไงคะใช่แต่ว่าคนที่เราได้มาก็ดีเหมือนกัน
ใช่ไง
อ่า
ใช่ก็เป็นน้องริวก็ขอบคุณมากๆจริง ๆค่ะ
เออ
แล้วก็ก็กลายเป็นว่าได้ได้ไปร่วมงานกับมาร์คใน เอ็ม วี เพลงใหม่ของของมาร์คด้วย ซึ่งแบบ
อืม
ทุกคนเพลงดีมากๆ ตอนนี้ขึ้นแบบติดอันดับ
เออ
อืม
แบบเพลงดีมากจริงๆอ่ะดีใจ
แต่มันเซอร์ไพรส์กว่าไหมอยู่ดีไปขอเขาแต่อยู่เขา
เขา
เขาชวน
เอาเลือกเรา
มาขอให้มา
เรา
ไปเล่นกับเขาเลยอ่ะ
ร่วม
คือที่จริงก็เซอร์ไพรส์ค่ะแต่อีกอย่างหนึ่งคือเราก็เข้าใจได้เพราะว่าไทม์ไลน์ที่ใหม่ถ่าย เอ็ม วี ของใหม่อ่ะแบบมาร์คไม่ได้อยู่ไทย
อืม
อ๋อ
ใช่ก็คือเหมือนคาดกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าก็ที่มาร์คชวนคือดีใจมากแล้วอะค่ะ ก็เลยรีบไปไปช่วยเลย
อืม อืม
ไปแบบไปช่วยบินไปภูเก็ตค่ะ
เออ
ใช้เวลาแป๊บเดียวเองทีมน่ารักมาก เลี้ยงดูดีมาก ของกินอร่อยมาก คือแค่นั้นเลย
เออ
แบบ happy แล้ว คือถ้าของกินเยอะ
จบ
enjoy มาก
แต่ละฉากที่ออกมาก็
ดูแลดี
ก็หวาน
อากาเซ่
มันหวานแหวว
แหวว
ก็แบบว่า
มันดี
โอ้ขอบคุณอากาเซ่มากเลยนะคะ ที่แบบ
อืม
น่ารักมากๆ แล้วเราก็แบบว่าดีใจที่ที่ทุกคนแบบว่าชื่นชอบกันค่ะแล้วก็ตอนที่ไปถ่ายอย่างเงี้ยเราเห็นถึงความตั้งใจของมาร์คจริง
เออ
ๆ เพราะว่าเราเราก็ทำ เอ็ม วี ของเราอะเราก็จะเห็นว่าวิธีการทำงานของเขาอะเป็นยังไง
อืม
อย่างเช่นแบบเวลาทุกครั้งที่ถ่าย take ไปทุกอันอย่างเงี้ยเขาเช็ค footage ตอนนั้นเลยว่าได้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ด้วยตัวเขาเอง
แล้วก็ตอน ของเขาใช่ค่ะเขาเช็ค footage ที่ถ่ายไปทั้งหมด แล้วก็ที่จริงเราถ่ายกันในรูปอาจจะดูยิ้มแย้ม แต่ว่านั่นคือพายุเข้าค่ะ
อื
ตัวแทบหักเลยค่ะ
ม
เพราะว่าคลื่นซัดกันแบบว่าแล้วฝนตกด้วย
อืม
แต่ว่าก็ตั้งใจกันทั้งคู่มากๆพอจบแล้วก็น่ารักมากพุ่มกับให้กำไลข้อมือมาด้วยน่ารักใช่
อืม อืมหลายๆคน เออหลายๆคน
ดีใจใส่ตลอดเลย
อยากเป็นดาวิกา
อยากสิ่งดาวิกา
ได้ดิได้มาเลย
เออ <laughs> แล้วเขาจะทำยังไงอ่า
มาเลย ได
แล้วแล้วจริงๆตอนถ่ายอ่ะใหม่แอบมี
้
เขาสิ
ใจสั่นไหมเพราะว่าอย่างมาร์คต้วนเขาก็เป็น boyfriend material ของแฟนๆทั่วโลกเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เข้าใจได้ว่าทำไมทุกคนแบบหลงใหลแล้วก็ชอบมาร์กนะคะเพราะเขาเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์มากๆค่ะ
เรียกได้ว่าก็คือแบบสาวใหม่ก็คือชมหนุ่มมาร์คต้วนไม่หยุดปากเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่บอกว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็แบบน่ารักมากตั้งใจทำงานสุดๆเลยนะคะ
ใช่ส่วนอาคาเซ่ก็คือน่ารักกับสาวใหม่มากๆเลยทีเดียวที่แบบว่าไม่ติดดินมากแบบว่าอากาเซ่ก็คือรักเลย
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถึงขั้นยกมือไหว้เลยนะคะแล้วก็แบบขอบคุณมากๆที่ติดตามอ่ะก็คือไม่แปลกใจเลยนะคะที่เหล่าอากาเซ่เนี่ยคือแบบจะรักมาร์คต้วนมาก
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
เอาโอเคค่ะหมดเวลาของเราสองคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพบกันได้ใหม่ทุกวันไหนคะโฟกัส
ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ค่ะเวลาเดิมห้าโมงเย็นค่ะ
ค่ะทางช่องเพจ MadameMount และช่องทาง YouTube Madame Channel ค่ะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ